สดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ New Pajero Sport นะครับ นี่เข้ามาติดตั้งนะครับ ก็จะมีหลายคันเลยนะครับ งานวันนี้ไม่ว่าจะเป็นฝาท้าย f o r e i g n e r โฉมก่อนปัจจุบันนะครับ กล้อง บี เอ็ม แล้วก็ Majesty นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้นะฮะ New Pajero Sport ก็จะมีระบบเปิดปิดด้านหน้าคนขับนะครับ เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่จะมีไฟสีส้มติดขึ้นมานะครับอ่ะสามารถใช้ได้ทั้งเปิดและปิดนี่ฝาท้ายไฟฟ้าเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมียางลดเสียงแบบสอดด้วยนะครับ สอดเข้าไปในยางขอบประตูนะฮะ ตัวนี้ก็จัดโปรอยู่นะครับ พันหกร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้จะเป็นโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มีการติดตั้งเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะฮะ อ่ะ ต่อไปก็จะมีระบบปิดตรงนี้ครับ กดระบบปิดตรงนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ก็จะเป็นระบบกลอนดูดบนนะครับ นี่แบบนี้ ก็จะปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถสั่งเปิดได้ที่ฝาท้ายเดิมของรถครับ อ่า ทีนี้เราจะมา test ระบบกันหนีบให้ดูนะครับผม อ่า ระบบกันหนีบนะครับ มีระบบกันหนีบด้วยนะครับผม safety นะฮะ และยังสามารถสั่งเปิดปิดได้ด้วยรีโมทเดิมของรถนะครับ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะฮะ นี่นะครับ นี่สั่งให้ดูนะครับ นี่ ตัวนี้ปิดนิ่มเงียบมากนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะกลอนดูดบน อ่า ทีนี้นะครับเราจะมา test ในส่วนของระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะ เดี๋ยวเราจะล็อกรถก่อนนะครับผม ต้องมีกุญแจเท่านั้นนะครับ ถึงจะเข้ามาเตะได้นะฮะ อ่ะ ลองเลยครับ อันนี้นะครับ สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิดนะครับ เมื่อกี้เราเตะเปิดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเตะปิดเป็นการจบคลิปนะครับ อ่า นี่ครับ ก็จะมีเปิดปิดหน้าคนขับ เปิดปิดที่ฝาท้าย เปิดปิดด้วยรีโมท แล้วก็ระบบกันหนีบนะฮะ และคันนี้เข้ามาติดเป็นยางลดเสียงแบบสอดกับโช้คฝากระโปรงหน้า อี โว ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ โช้คฝากระโปรงหน้า อี โว นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่น อ่า นี่ฮะ นี่ สีแดงแรงฤทธิ์นะครับ สวยงามนะครับ นี่ หากใครนะสนใจผลงานฝาท้ายไฟฟ้านะครับ กล้องติดรถยนต์ ลำโพงเครื่องเสียง จอ Android นะครับ หรือว่ายางลดเสียงแบบสอดแดมเก็บเสียงทั้งคันนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ